การฝึกความแข็งแรงของร่างกาย หรือการฝึกกล้ามเนื้อให้แข็งแรงเป็นประจำ ถือเป็นพื้นฐานสำคัญที่ช่วยให้คุณสามารถออกกำลังกายรูปแบบต่างๆได้ดีขึ้น และเสี่ยงต่อการบาดเจ็บน้อยลง ร่างกายมีกล้ามเนื้อทั้งหมด หกร้อย มัด กล้ามเนื้อต่างๆทำงานโดยการเกร็งและหดตัวเพื่อช่วยให้ร่างกายออกแรงและเคลื่อนไหว โดยเราสามารถแบ่งกล้ามเนื้อออกเป็น สาม ชนิด ได้แก่กล้ามเนื้อลาย กล้ามเนื้อเรียบ และกล้ามเนื้อหัวใจ โดยแต่ละกล้ามเนื้อมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไป การเพิ่มกล้ามเนื้ออาจสามารถทำได้หลายวิธี เช่น การรับประทานอาหารและการออกกำลังกาย อย่างไรก็ตาม เมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น มวลกล้ามเนื้ออาจเสื่อมลง และหากไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวกล้ามเนื้อ อาจทำให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง เมื่อขยับก็อาจรู้สึกเจ็บปวด และหากไม่ทำการรักษาอาจสูญเสียความสามารถในการเคลื่อนไหว การเพิ่มกล้ามเนื้ออาจช่วยทำให้ร่างกายซ่อมแซมเนื้อเยื่อของกล้ามเนื้อ และยังอาจส่งผลในการเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อ นอกจากนี้ยังอาจช่วยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่าง เช่น การรับประทานอาหาร ซึ่งอาจส่งผลให้ร่างกายมีสุขภาพแข็งแรงขึ้น
ครับแล้วก็มาที่การออกกำลังกายสไตล์เชียร์ลีดดิ้งนะครับในวัยทำงานนะครับโดยท่าแรกนะครับเราจะเริ่มกันที่ท่า high knee นะครับท่าก็คือเราจะยืนที่ปลายเท้าชิดนะครับเราจะตั้งมือขึ้นมาประมาณระดับใต้ราวนมนะครับแล้วเราจะวิ่งด้วยการยกเข่าขึ้นมาหามือนะครับเดี๋ยวให้น้องทำให้ดูนะครับยกเข่าขึ้นมาหามือสลับซ้ายขวาแบบเร็วนะครับแล้วเราจะใช้การจับประมาณยี่สิบวินาทีนะครับโดยเราจะให้น้องทำให้ดูนะครับ five six seven eight สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ในท่า high knee นะครับเราจะเน้นกันที่การ cardio นะครับได้กล้ามเนื้อส่วนกำลังเรื่องของการหายใจนะครับส่วนกล้ามเนื้อจะได้เป็นช่วงกล้ามเนื้อหลังขาแล้วก็หน้าขานะครับครับและท่าที่สองนะครับเราเรียกว่าท่า tuck jump นะครับวิธีก็คือเราจะยืนขาชิดและกางแขนเป็นตัว T นะครับขนานกับพื้นนะครับแล้วเราจะกระโดดโดยการกระโดดนำเข่านะครับขึ้นมาแล้วเอาขาเอามือไปรวบที่หัวเข่าทั้งสองข้างพร้อมกันและกลับลงมากลางเหมือนเดิมนะครับเราจะทำทั้งหมดสิบครั้งนะครับโดยที่จะให้น้องๆทำดูนะครับ five six seven eight หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ครับและท่านี้นะครับยังอยู่ในกลุ่มของการ cardio นะครับกล้ามเนื้อที่จะได้นะครับก็คือส่วนกล้ามเนื้อหลังขากล้ามเนื้อต้นขาแล้วก็ข้อเท้าในการกระโดดนะครับ ครับแล้วก็มาในท่าที่เจ็ดนะครับนั่นคือการ sit up นะครับเราจะทำในแบบ V sit นะครับเริ่มต้นนะครับด้วยการนอนหงายนะครับปลายเท้าเหยียดขาเหยียดแขนชิดหูนะครับแล้วเราจะนำแขนกับขาขึ้นมาเจอกันตรงกลางโดยที่เข่าตึงนะครับแล้วทำการแยกออกนะครับเราจะทำทั้งหมดสิบครั้งสามเซตเดี๋ยวให้น้องๆทำให้ดูนะครับ five six seven eight หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ท่านี้นะครับเราจะได้กล้ามเนื้อในส่วนของหน้าท้องนะครับเป็นหลักเลยนะครับในการเกร็งหน้าท้องเพื่อจะได้มีซิกแพคที่สวยงามนะครับสำหรับท่านี้
นี่เป็นส่วนหนึ่งของการบริหารร่างกายง่ายๆ ที่ผู้ปกครองสามารถให้เด็กๆ สามารถนำไปประยุกต์ทำตามเองได้ง่ายๆที่บ้าน นอกจากนี้ยังมีท่าบริหารอื่นๆที่น่าสนใจ สามารถติดตามได้ทุกช่องทางของโครงการสรุปบทเรียนงานส่งเสริมกิจกรรมทางกาย ร่วมกับสมาคมกีฬาเพื่อสร้างสุขภาพที่ดีรับชีวิตวิถีใหม่